เออนี่ก็ฮอดไทยฮอดผ่านวันเกิดเนาะ
สบายดีมื้อนี้มากับสาวลาวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวลาวก็ลงมาใส่บาตรคือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้นะ
หรือว่าเกิดวันเฮาต่อยอดสามพันกีบสามพันกีบเนาะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะให้หายคอยเข็นหายเวรหายกรรมหายพยาธิโรคา
เป็นวันพระใหญ่แล้วก็บุญห่อข้าว
ต่อไปนี้แม่ออกนูเวียงต่อยอดกะทิพันกีบจะมีกีบอุทิศให้พอจันทาเออแม่พิมพ์เนาะ
ห่อข้าวสากพี่น้องบัดนี้นะ บุญห่อข้าวสาก เขาเจ้ากำลังลังสิใส่บาตรกันพี่น้อง
นายผู้ เนาะผู้เป็นลูก
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดบุญนำกันเด้
เนาะที่ต้องการไปได้จากจากว่ามีประสงค์มาขอให้มาหับจับเอาเนาะต่อไปแม่นพอออกคำ
อ
พอออกคำนก ต่อยอดก็หนึ่ง หนึ่งพันบาทพอนี่ เออพอออกคำนก แม่นบ่แม่นบ่พร พรพอคำนกนี่บ่พอคำนก
เขาเจ้ากำลังลังใส่บาตรพี่น้อง ทยอยใส่ไป เรื่อยๆ ทยอยใส่เทื่อละ
พอออกคำนกเราพี่น้องเนาะ เออผู้ข่าวพอได้ยินจะเถื่อชื่อคำนก
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดบุญนำกันเด้อ
<laughs> เนาะ อันนี้ก็มีครอบครัวพอออกคำนกพี่น้องต่อยอดหนึ่งพันบาทผู้ใดพี่น้องบ่แม่นธรรมดา หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทพี่น้องคนมีจิตใจสยทานเนาะเออต่อยอดสร้างศาลาโฮมธรรมของพวกเรา เออเอา เราได้ได้ได้ที่อ่านให้ตอนตอนนั้น เนาะ เออ เออพอคำนกเนาะ เอออันนี้พอคำนกเนาะเป็นลูกของอ่านาง
ผู้เฮ็ดต้นก็เฮ็ดต้นนะเฮือนสาวลาวก็เฮ็ดต้นคือกัน
นั่น
ต้นแต่ว่าเอาเขาไปไว้แล้วผู้เอาเขาไป
เออของเป็นลูกของออกพมมา
ไว้อยู่ทางหน้าพุ่นแหละพี่น้อง
เนาะ อันนี้พอคำนกก็ต่อยอดกันหนึ่งพันบาทพี่น้องหนึ่งพันบาทเฮ็ดใดพอ เออเนี่ยพอเขากองบ้านนาพานเพิ่นเนาะเออพ่อตั้งเจ้ากับแม่เวนตึมเพิ่นว่าเนาะถ้าได้แล้วมาแป๊บเอาเนาะ
สดสวาดม่วนม่วนพี่น้อง
ยาพอบ้านนาพานเพิ่นน้องๆเนาะเออยาพอกองบ้านนาพาน
บ้านนาโดนเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเอาบุญนำบ้านนาโดนเด้
เออพอคำนกเป็นลูกของทานพุ่มมาเออผ
อ อยู่ปูระเทศลาวไปได้พี่น้อง
้ขาก็บ่ยินพี่น้อง
สาวลาวยังไม่ลงกรุงเทพเลย
โอ้ยโอ้ย แต่ขอให้ครอบครัวของคนอยู่เย็นเป็นสุขเนาะสร้างสาพัฒนาศาลาโฮมธรรมของพวกเขาเนาะขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อเนาะพอกำนกเอาเนาะ เอออุทิศให้พ่อย่าคำกองบ้านนาพานเนาะเออพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นว่าให้ขอให้กินนายเวรนายกรรมให้พญาโตคาเนาะเออสาธุนำผู้ข้ากันได้เนาะเอาผู้ต่อไปแม่นละครอบครัวของแม่ย่า อ่าพุ่นเฮาเนาะเออเพิ่นก็มาต่อยอดกับท้าพันกีบเพิ่นว่าเห็นแต่เท่ากระต่ายเพิ่นว่าเนาะเออที่โลกยาจะเสียจากจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าขอให้มาจับเอาเด้อเนาะข้าวกระต่ายเอาแม่ย่าบุญอ่าก็เอาเงินให้ไปจากเอาไปเกิดเพื่อนภาพสวัสดิ์เนาะ
บ่ได้มีแต่ข้างบนนะพี่น้องอยู่ข้างล่างก็มีคือกัน
ขอให้แม่ย่าบุญอยู่ดีมีสุขเนาะพักกลุ่มจุ่มเย็นเนาะเจ็บจะได้ไข่ใจเห็นแต่นี่ต่อไปเด้อแม่ย่าเด้อเนาะสาธุนำบุกาก็ได้เนาะ อ่ะต่อไปเนาะพี่น้องเออพอออกพองไปออกพองอ่าต่อยอด
อันนี้น่ะบุญข้าวสากเด้อพี่น้องเด้อบุญข้าวประดับประดินน่ะแต่
กาซาพันกีซาพันกีอุทิศให้พ่อบุญมีเรื่อยลาตีเนาะเท่าพอง
เดือนที่แล้วนี่อันนี้น่ะห่อข้าวสากพี่น้อง
เออผู้เป็นผู้เป็นน้องชายเออเท่าพองผู้เป็นน้องชายเนาะเออก็ได้ยินแล้วมาจับเอาเด้อเนาะอันนี้เป็นของนางอ่าคำพองเฮาเนาะเออพอได้ต่อยอดกาซาพันกีซาพันกีอุทิศให้นางลาตีเท่าป้องเนาะเออผมเป็นน้องชายพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรเพราะว่าตอนนี้แล้วมาจับเอาเนาะต่อไปก็มีพี่น้องแมงทูนเนาะต่อยอดกะทิพันกีที่พันกีอุทิศให้พ่อย่าจันยังเนาะลุงรู้ป้าเวินอ่าป้าทังเออป้าป้าผู้สนีจะบอกอันนี้ผู้สนีเออป้าผู้สนี <laughs> เนาะเออเพิ่นก็บริจาคที่พันกีที่พันกีเนาะขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
อยู่พี่เขาเจ้าใส่ผ้าถุงกันได้พี่น้อง
ต่อไปก็มีพอพุ่มมาพอออกพุ่มมาคำพาต่อยอดกะทิพันกีบพันกีบเนาะอุทิศให้พอปู่จันยังเนาะเจ้ากรรมนายเวรตึงเพิ่นว่าเนาะเออถ้าได้เงี้ยมาจับเอาเด้อเนาะพอปู่จันยังเนาะพอครอบครัวของท่านพุ่มมาอยู่เย็นเป็นสุขเนาะเอาต่อไปมันครอบครัว
คนขยอยลงมายังบ่ทันได้เบิดเด้อพี่น้องยังหลั่งลงมาจดชวาดเลย
เพราะแม่ออกแพงเล็กเนาะต่อยอดกระทาพันกีสาพันกีอุทิศให้แม่พองพ่อพูนแม่ยาวันเนาะเออแม่ยานวลเนาะพ่อวันแม่ยานวลเออเนาะที่โลกนี้จะจะจากจากโลกนี้ไปที่โลกหน้าขอให้มาจากเอาเนาะต่อไปก็เพพอออกวันเกิดเท่าต่อยอดกระชาพันกีสาพันกีอุทิศให้พ่อปู่จันทา
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวคนสวยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็
เออแม่ย่าพิมพ์เนาะที่ลงย้ายแต่เสียจากจากโลกนี้ไปโลกหน้าขอให้มาจับเอาเนาะ
สาวลาวพาพี่น้องมาเฮ็ดบุญนำกันคือเดิม คือเก่าคือเดิมพี่น้อง
ต่อไปก็แม่ออกเออแม่ออกคำทีสุกี้เฮาต่อยอดกับที่พันกีบที่พันกีบเนาะ
โอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่สบายดี คลิปนี้ก็มาเอาบุญนำกันเด้
อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเพิ่นว่าให้ขอให้กินนายเวรให้กรรมให้พระญาติโลกาครอบครัวของเพิ่นเนาะขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่กินเป็นสุขเนาะ
อ